สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเกม Eversoul เนี่ยมาฝากคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องแรกเลยนะครับที่อยากจะอัปเดตกันก็คือเรื่องของยอดลงทะเบียนล่วงหน้าในตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยตัวเกมเขามียอดลงทะเบียนสูงสุดอยู่ที่ 700,000 ID แล้วนะครับจากจำนวนทั้งหมด1ล้าน ID ที่เขาตั้งเป้าเอาไว้นะครับระยะเวลาผ่านไปไม่ถึง1สัปดาห์เลยนะก็ได้ยอดเร็วขนาดนี้แล้วนะครับก็แสดงให้เห็นว่าตัวเกมเนี่ยได้รับความนิยมนะครับเหมือนแบบคนสนใจค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ต้องรอดูกันว่าตัวยอดลงทะเบียนเนี่ยจะเต็มได้เมื่อไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าไม่เกินสัปดาห์นี้ก็น่าจะครบ1ล้าน ID นะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวผมก็จะพูดถึงเรื่องระบบเกมของเกม Eversoul กันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ไปทำการค้นหาบทความเกี่ยวกับเกม Eversoul มานะครับแล้วก็พบข้อมูลที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะที่เขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆด้วยกันส่วนแรกก็คือส่วนเนื้อเรื่องแล้วก็ส่วนถัดมาจะเป็นเกี่ยวกับระบบเกมก็ในโลกอนาคตของเรานะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้ทำการค้นคว้านะครับแล้วก็สามารถทำให้มนุษย์ปกติเนี่ยมีพลังพิเศษได้นะครับแล้วก็สามารถสื่อสารกับเหล่าภูตได้นะครับคราวนี้เนี่ยแน่นอนว่าหลังจากที่มนุษย์ได้ค้นพบพลังเหล่านี้นะครับมนุษย์ก็ทำสิ่งที่มนุษย์ทำดีที่สุดก็คือทำสงครามนะครับแล้วก็หลังจากที่เกิดสงครามยิ่งใหญ่เลยนะครับทำให้โลกเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับโลกมันสูญเสียโลกมันเสียหายนะครับทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่กันไม่ได้แล้วก็ต้องหนีออกจากดาวไปนะครับคราวนี้ในโลกของเราเนี่ยก็ทิ้งไว้แค่เหล่าภูตนะครับก็คือเหล่าภูตเนี่ยก็คือยังอยู่บนโลกอยู่นะไม่ได้ตามมนุษย์ไปแล้วคราวนี้สันติสุขก็กลับมาบนโลกอีกครั้งหนึ่งแต่แน่นอนว่าสันติเนี่ยอยู่ได้ไม่นานใช่ไหมเพราะว่าเกมมันต้องมีพล็อตใช่ไหมคราวนี้แน่นอนว่ามีสันติก็ต้องมีสงครามตามมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกมนุษย์ที่หนีออกไปหลังจากที่สงครามครั้งแรกเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็กลับมาในโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อรู้ว่าโลกนี้ได้ทำการฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเพราะว่าเหล่าภูตเนี่ยเขาอาจจะแบบเหมือนดูแลรักษาบำรุงโลกขึ้นมาให้กลับมาอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับคราวนี้หน้าที่ของตัวเอกของเราเนี่ยก็คือต้องเป็นคนที่เหมือนโดนอิเซไคมานะครับโดนภูตเนี่ยอัญเชิญมาแล้วก็ต้องเป็นตัวแทนของเหล่าภูตเนี้ยต่อสู้กับเหล่ามนุษย์พวกนี้นะครับคิดว่าน่าจะต่อสู้กับเหล่ามนุษย์ที่มาบุกโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะอารมณ์ประมาณนั้นนะ ถ้าผมสรุปมาไม่ผิดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์บทความนี้เอาไว้ด้านล่างละกันเผื่อใครสนใจจะเข้าไปอ่านเองนะครับแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยในบทความนี้นะครับก็คือเรื่องระบบเกมที่ตัวเกม Eversoul เนี่ยวางแผนว่าจะมีนะครับระบบที่สำคัญหลักๆเลย1อย่างที่ได้มีการพูดถึงในบทสัมภาษณ์นี้นะครับก็คือระบบการออกเดทนะครับหรือระบบจีบเหล่าภูตนั่นเองนะครับผมในบทความนี้เขาบอกว่าหลายๆเกมที่เป็นเกมแนวเก็บฮีโร่ใช่ไหมเหมือนแบบเกม GACHA กดตัวละครหาตัวละครมาเก็บไว้ใน ID อะไรพวกนี้แนวสะสมนะครับ เกมส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องเหมือนความสัมพันธ์ของตัวละครเรากับตัวละครที่เราเก็บไว้อะไรอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยแบบอยากจะเพิ่มระบบออกเดทกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะได้สามารถสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครที่เรากด GACHA มาได้จะได้ให้ความสำคัญกับตัวละครพวกนี้นะครับแล้วก็เหมือนแบบ จะได้แบบผูกพันกับตัวละครอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแน่นอนว่าระบบพวกนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อให้เราแบบผูกพันอย่างเดียวแต่ว่ามีของรางวัลให้เราด้วยก็คือในส่วนของ skin ตัวละครนะครับการที่เราเล่นระบบความสัมพันธ์กับตัวละครพวกนี้ได้ถึงจุดที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยเราก็จะปลดล็อก skin ของตัวละครมาเลยนะครับก็คิดว่า skin ที่ปลดล็อกเนี่ยก็น่าจะเป็น skin ฟรีนะครับเพราะว่าได้จากระบบใช่ไหมเหมือนแบบเราทำความสัมพันธ์กับตัวละครได้ถึงจุดหนึ่งเราก็จะได้ skin ตัวละครตัวนี้มาใช้นะครับผมแต่แน่นอนว่าผมคิดว่าอนาคตก็จะมี skin ขายแยกด้วยแหละแต่ว่าก็คิดซะว่าเกมนี้เขาก็มี skin ฟรีให้กับเราเนาะถ้าเกิดเราแบบปลดความสัมพันธ์ตัวละครครบนะครับบทสัมภาษณ์นี้นะครับก็ยังพูดถึงจำนวนตัวละครที่จะมีให้เล่นในช่วงเปิดเกมนะครับเขาระบุไว้ว่าตัวละครจะมีทั้งหมด 42 ตัวด้วยกันนะครับที่จะมาให้เล่นในช่วงเกมเปิดใหม่ๆนะครับโดย 32 ตัวจาก 42 ตัวนี้จะเป็นตัวละครระดับ Epic นะครับแล้วก็แน่นอนว่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยจะมีเพิ่มอัปเดตมาให้ในอนาคตนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบสร้างฐานใช่ไหมที่เราเห็นกันในคลิป trailer นะครับที่แบบเราสามารถเอาตัวละครไปวางไว้ทำภารกิจอะไรพวกนี้แล้วก็จะมี monster มาบุกฐานของเรานะครับอันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่เราเห็นใน trailer กันไปแล้วนะครับผมนอกจากนี้ก็จะมีระบบของ roguelite นะครับใน trailer ก็มีให้เราเห็นอยู่เนาะที่เป็นเขาวงกตนะครับแล้วก็แบบเป็น roguelite เดินเลือกด่านเดินอะไรอย่างเงี้ยเลือก buff อะไรก็ว่าไปนะครับก็ระบบ roguelite ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเคยกันและนอกจากนี้ก็ตัวเกมเนี่ยยังจะมีระบบ Idle ด้วยนะครับระบบ Idle ของตัวเกมอันนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นคล้ายๆกับนิเกะหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับเพราะเขาบอกว่าจะมีระบบ Idle ที่จะมอบของรางวัลให้เรานะครับสิ่งที่ผมนึกเนี่ยก็คือแน่ๆแหละระบบของนิเกะแน่นอนที่ทรัพยากรมันจะ gen ให้ตามเวลาใช่ไหมแล้วก็เรารอเวลาเราก็ไปกดรับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นสไตล์นั้นนะในส่วนของ PVP นะครับทาง Developer เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนเกมเปิดใหม่ๆตัวเกมจะยังไม่มี PVP นะครับแต่เขาวางแผนพัฒนาระบบ PVP เอาไว้แล้วทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันนะครับโหมดแรกก็คือโหมด 5v5 นะครับก็คือการต่อสู้ตัวละคร 5 ตัวระหว่าง 2 ทีมนะครับและโหมดที่ 2 ก็คือให้ผู้เล่นเนี่ยจัดทีม 3 ทีมสู้กันนะครับผมก็คือผู้เล่น 1 คนเนี่ยก็จะสู้กันด้วยตัวละครทั้งหมด 3 ทีมใช่ไหมแล้วอาจจะเอาผลแพ้ชนะ 2 ใน 3 ไปคิดเป็นผลชนะอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับผม และระบบสุดท้ายเลยก็คือในส่วนของ Guild Boss นะครับระบบอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเกมเนี้ยจะทำหน้าที่มาแทน King Raid สำหรับผมนะครับ เพราะฉะนั้นใน King Raid เนี่ยระบบ Guild Boss Raid Boss ตรงเนี้ยก็เป็นระบบสำคัญอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตัวเกมเนี่ยนอกจากจะมีกลิ่นอายของเกม Idle แล้ว ยังมีระบบ PVP แล้วก็มีระบบ Guild Boss เข้ามาให้เราได้เล่นกันด้วยนะครับ แล้วก็มีผสมโรยๆพวกระบบออกเดท dating sim อะไรพวกนี้พวกระบบออกเดทไว้ด้วยนะครับ เป็นแบบเสน่ห์ของตัวเกมเนาะก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวเกมจะเป็นแบบสไตล์นิเกะเต็มร้อยเลยหรือเปล่าก็คือเป็นเกม idle เลยนะครับ idle 100%อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ทราบนะครับยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเกมจริง ๆ แล้วจะเป็นยังไง แต่ว่า confirm แล้วว่าตัวเกมจะมีระบบ idle ภายในเกมแน่นอนอย่างน้อย 1 ระบบนะครับผมคุณผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกันบ้างกับเกม Eversoul มีใครตื่นเต้นเกี่ยวกับระบบไหนเป็นพิเศษไหมสำหรับผมแล้วเนี่ยผมตื่นเต้นเกี่ยวกับระบบ World Boss เป็นพิเศษนะครับระบบของ Idle เนี่ยผมเฉยๆนะผมไม่ได้ anti เกม Idle นะครับถ้าเกิดเขาผสมเกม Idle กับ gameplay หลักๆ เข้าด้วยกันได้ดีแล้วเนี่ยสมมุติว่าผมไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาฟาร์มใช่ไหมปล่อย resource มัน gen ขึ้นเองได้เนี่ยผมก็ไม่ซีเรียสนะครับแต่ถ้าเกิดมัน full idle เลยคือเราทำอะไรไม่ได้ไม่มี gameplay อะไรให้เราเล่นเนี่ยอันนี้ก็ไม่โอเคนะครับยังไงก็ต้องรอดูกันตอนช่วงเกมใกล้เปิดอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมออกมาอีกหรือเปล่านะครับผม